สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ของเจนนี่ทุกคนนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่ สวัสดีทุกคนทั่วโลกที่เบิ่งเจนนี่นะคะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเจนนี่โจโชว์แซ่บ <laughs> มื้อนี้เป็นแม่เสือค่ะ แม่เสือจะมาโชว์แซ่บอีหยัง เห็นบ่นี่น้ำจิ้ม ขออนุญาตนะคะ นี่น้ำจิ้มของหัวเนาะ ขออนุญาตวางยาสลบลูกในครรภ์ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ นี่คือผักพันค่ะ <laughs> ผักพันมีอะไรบ้าง ก็มีผักหนอกนะคะ แล้วก็โหระพานะคะ บาโซ <laughs> สปริงออเนียนนะคะ ต้นหอมนะคะ มีแค่นี้ แล้วก็สะระแหน่บ่มีมื้อนี้ มันบ่งามเลยบ่ซื้อพี่น้องค่ะ ลิเวอร์ <laughs> ตับนั่นเองครับพี่น้องค่ะ มาจ้ะ ได้เวลาแล้ว กินยาถ่ายไปแล้ว เตรียมพร้อมค่ะ แล้วก็เตรียมพร้อมจะถืกด่าพร้อมคลิปนี้ อย่าด่ากันเด้อพี่น้องค่ะ โดนๆ เจนนี่ค่อยกินดอก อันนี้ ปีนี้เจนนี่กินเทื่อแล้วยังไม่ได้กินเนาะ อ๋อ กินไปแล้วคลิปนึง มาพี่น้องคะ กินแล้ว โดน อันนี้น้ำจิ้ม เอาละเด้อ จุจุ บ่ตอนบักเบลอเลย ถิ่มลงไปพี่น้องคะ เจนนี่โจ ชาวอุดรคนโก้กินบักโม่ปะพา พาหัวหามันหลังนะพี่น้อง ทุบเอาโลด จังแซ่บ นี่ อ้าว เหี่ยซ้ำ ขมสะใจ โหระพา มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน ผู้ใดมักจุ ผู้ใดบ่มักกะทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มาเด้อค่ะ พี่จา <laughs> พี่จา ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะคะ พร้อมทีมงานค่ะ มากินนำเจนนี่ ผักหนอกค่ะพี่น้องค่ะ หรือใบบัวบกนั่นเอง ขมๆ พี่น้อง เจนนี่มักขม ขมแต่แซ่บ ขมอำลำ เจอตับหวานๆ เข้ากัน เด็กน้อยอย่ากินเด้อพี่น้อง มันจะเป็นขี้กระตือก ให้แต่ผู้เฒ่ากิน ผู้เฒ่าที่เพิ่นเคยผ่านการกินดิบมานะคะ อันนี้เจนนี่บ่สนับสนุนให้เยาวชนกินนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แบบเนี้ยมันเป็นแค่ความชอบของแต่ละคนนะคะพี่น้อง คันบ่เคยกินอย่าไปกินนะจ๊ะ ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บ สำหรับคนที่กินนะคะ มันจะหวาน บ่คาวจ้ะ เพราะว่าถ้าตับสดๆ เลยเนี่ยจะบ่คาว มีแต่หวาน ถ้าตับบ่สดนะ บ่รู้คือกัน เพราะว่าเจนนี่บ่เคยซื้อตับบ่สดมากิน บางคนว่ากินปานยักษ์เนาะ คนนี่แหละคือยักษ์พี่น้องค่ะ ยักษ์มันบ่มีดอกในชีวิตจริง มันมีแต่ในวรรณคดี เพิ่นยกตัวอย่างก็คือคนนี่แหละเป็นยักษ์ ยักษ์หรือหยิกแต่กินนี่หยิกหรือยักษ์หั่นล่ะคือผู้เฒ่าว่า <laughs> ขอน้ำปานะก่อนนะคะพี่น้องค่ะ จบข่าว อันนี้ก็ทองคำหลายพันปีแล้วที่หม่อมย่าเก็บไว้ให้นะคะหม่อมย่าประทานให้มากเลย เก็บเป็นที่ระลึกไว้หลายชั่วอายุคนแล้วค่ะ ไม่ใช่หม่อมย่าจากหม่อมย่าทวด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 ลงมาจนถึงหม่อมย่าหม่อมย่าให้มาค่ะ หม่อมย่าบอกว่าถ้าไม่มีจริงจริงๆเอาไว้แต่แลกไข่ขี้เกียมแลกไข่ขี้เกียมได้อยู่จ้ะขายบ่ได้ครับ เพราะว่าประเมินราคาบ่ได้มีอย่างเดียวคือแลกไข่ขี้เกียมสำหรับคนที่เพิ่นอยากกินแต่ว่าบ่เคยกินดิบให้ลวกก็ได้พี่น้องค่ะลวกเอาบ่ต้องลวกสุกมากลวกแบบว่าให้มันหวานคือตับหวานล่ะพี่น้อง <laughs> หม่มไม่ทันพี่น้องค่ะหล่น ถามว่ามีพยาธิบ่ ถ้ากินแบบนั้น มีค่ะ กินหยังก็มีพยาธิหมดนะคะ <coughs> เพียงแต่ว่าเฮารักษาในระดับหนึ่งนะคะ มันรักษาบ่ได้หมดดอกค่ะ อาหารทุกอย่างมีพยาธิหมด แม้กระทั่งผักสดพยาธิก็มีจ้ะ แต่ว่ามันจะเพียงแต่ว่าร่างกายเฮามันต่อต้านได้พยาธิตัวนั้นได้น้อยหรือหลายแค่นั้น หรือว่าเฮากินแล้วเฮารู้จักรักษาเจ้าของ กุ้งดิบ ปลาดิบ ปูดิบ มีหมด เนื้อก็มี ผักสดก็มีค่ะ พยาธิ ต่อให้เป็นออร์แกนิกขนาดใดก็มีพยาธิคือกันค่ะ เพราะว่าเจนนี่เฮ็ดร้านอาหาร เจนนี่ไปเรียนไฮยีนนะคะ ไฮยีนเพิ่นบอกหมดนั่นแหละ ทุกอย่างมีพยาธิหมด เพียงแต่ว่ามันจะน้อยหรือหลาย แล้วร่างกายเฮาจะต่อต้านได้ส่ำใด แล้วเฮาจะรู้จักวิธีรักษาเท่าใด แล้วพยาธิตัวนั้นมันสิแฮงส่ำใดนะพี่น้องคะ มีพยาธิ มีแบคทีเรียหมดจ้ะ ขนาดข้าวที่เฮาหุงเนี่ยพี่น้องคะ ข้าวที่เฮาหุงเนี่ย ถ้ามันบ่ได้อุณหภูมิที่เก็บไว้ มันก็มีแบคทีเรียคือกัน ตามที่เรียนมาเนี่ยนะคะ <laughs> เรียนนั่นไฮยีนนะคะ <coughs> ร้านอาหารอยู่เมืองนอกเขาต้องเรียนไฮยีนนะคะ ต้องมีใบ ร้านอาหารเขาเจ้าจะส่งเขาไปเรียน บ่ซั้นเพิ่นก็มาสอนเฮาในร้าน ถามว่าเพิ่นเฮ็ดตามอุณหภูมิบ่ บ่เฮ็ดค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดต่อเมื่อไฮยีนลงเท่านั้น <laughs> เพราะว่าคือขายอย่างเดียวกับบ่คือกันหมดน่ะ ของฝรั่งก็คือกันล่ะพี่น้องค่ะ พอไฮยีนมาตรวจ มันบ่ผ่านหมดทุกอย่างดอก แต่ว่าเขาอะลุ่มอล่วยไปซื่อๆ ว่า เออ อันนี้เฮาเฮ็ดถูกต้องตามที่เขาบอก แต่ว่าได้มาตรฐานนะ ได้มาตรฐานแบบเป๊ะๆ บ่ บ่มีค่ะ เบิ่งใน YouTube บ่ ของฝรั่งอะ บางคนก็ถ่มน้ำลายใส่พร้อมพุ้น ก็ตีนเหยียบพร้อมพุ้น แต่ร้านเฮา ร้านไทยบ่มีดอกพี่น้องค่ะ แต่ว่า หมายถึงว่าถ้าจะเอาระเบียบอีหลี <laughs> พอแล้ว เว้าไปลามปามไป ยกตัวอย่างให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ว่าผู้ใด บ่ได้ว่าผู้ใด บ่ได้ว่าร้านใดค่ะ หุงข้าวเขาต้องมีอุณหภูมิวัดพร้อมนะพี่น้องค่ะ เก็บในอุณหภูมิเท่าใด ถามว่าเฮ็ดบ่ เลิกงานกันยัดเข้า ยัดเข้าในตู้โลด ตู้เย็นนะครับ <laughs> มื้อนี้มาในลายแม่เสือ แม่เสือหากินตับค่ะ ระวังไว้เด้อ ผู้บ่าวส่ำน้อยคนใดขี้ดื้อๆ เจนนี่จกกินมันนะคะ ตับ พากันเว้ายากเขา <laughs> เอาพี่น้อง ผู้ใดกินดิบนะ เอาอ้าปากเร็วๆ สิป้อน ผู้ใดกินจุอะ ผู้ใดมักจุ เอา คำเบ้อเร่อเลย 15 นาทีแล้ว ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์คลิปเก่าๆที่เจนนี่กินนะ ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์ว่า มันหลายโพด กินหลายโพด กินหลายเพราะว่าหยัง เพราะว่าเจนนี่กินผู้เดียวค่ะ ที่บ้านเฮามันได้กินคนละคำสองคำ เพราะหยังติว่า เพราะว่ามันแพง มันบ่มีหลาย มันบ่มีให้กินหลายๆคนนะคะ มันต้องแบ่งกันกิน ซื้อมาส่ำนี้มัน บ้านเฮาเพิ่นกินกันเป็นกลุ่มแม่นบ่ค่ะ มันจะได้กินคนละสองสามคำแค่นั้นค่ะ ผู้ที่เห็นกินเจนนี่เลยว่า โอ้ กินหลายโพด เป็นตาย้าน <laughs> คือบอกว่า ถ้ามีหลายกว่าหั้น คนบ้านเฮาก็กินหลายคือกันค่ะ แต่ว่ามันบ่มี มันหายาก เจนนี่โชคดีที่ว่าบ่มีผู้ใดแย่งกิน เจนนี่ก็เลยได้กินหลายนะคะพี่น้อง ก็คือทรงเว้าดูแท้ ขอไปเอาน้ำองุ่นอีกได้บ่ <laughs> ขอเอาน้ำองุ่นอีกสักแก้วเนาะพี่น้องค่ะ ขอน้ำปานะ ละมุนละไมในลิ้นค่ะพี่น้องค่ะ ผักหมดแล้วพี่น้อง อันนี้จะเศษมัน เขาเบิกอีกจานหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เจนนี่มีสองชุดนะครับ เพราะเจนนี่เป็นคนที่แบบว่า มักอย่างที่ดับเบิลนะครับ <laughs> ขอโทษนะคะที่กินเยอะ ถามว่าแคร์ไหม <laughs> ความสุขของเฮาอย่างเจนนี่ว่าล่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดนะพี่น้องค่ะ อยากเฮ็ดหยังเฮ็ด อยากกินหยังกิน เพราะว่าความตายแขวนคอทุกบาทย่างที่คือเพิ่นว่า คือเจนนี่เว้าไว้นะ พ่อใหญ่ตื่นแล้ว ต่อไปให้กินดิบก็ตาย พี่น้อง ตายทุกคน บ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้า อยากลองอะไรลองซะนะคะ ก่อนที่เราจะตาย <laughs> ลองในทางที่ดีนะคะ บ่แม่นละลองในทางที่บ่ดี ชีวิตคนเฮามันถูกกำหนดมา คือจั่งเพลงเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้องค่ะ 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ 30 เปอร์เซ็นต์ฟ้าลิขิตให้เฮามาพี่น้องค่ะ อีก 70 เปอร์เซ็นต์ให้เฮาฝ่าฟันเอา นั่นละ เนื้อเพลงของเพิ่นแปลออกมาจั่งซั้น <laughs> เพราะฉะนั้น ผู้ใดอยากได้ดิบได้ดีก็ 70 เปอร์เซ็นต์นั่นให้เฮาฝ่าฟันเอา อีก 30 เปอร์เซ็นต์เพิ่นลิขิตให้มาแล้วว่าเฮาต้องเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เจนนี่ก็คือจะได้แค่นี้แหละค่ะ สุดแล้ว มันสุดแล้ว มีความสุขแล้ว ณ ตอนนี้วันเนี้ย เจนนี่มีความสุขที่สุด บ่ต้องการหยังแล้ว ถามว่าอยากร่ำอยากรวยบ่ อยากร่ำอยากรวยค่ะพี่น้อง ในเมื่อเฮาเฮ็ดแล้วมันบ่ร่ำบ่รวย เฮ็ดแล้วมันบ่ได้ เฮาก็ต้องปลงนะคะ เฮาก็ต้องวาง ปลงอะ ถ้าเฮาบ่ปลง เฮาจะบ่มีความสุข เฮาจะบ่ฮู้จักสุขที่แท้จริง ว่าสุขที่แท้จริงไม่จำเป็นจะต้องว่าคุณต้องมีทุกสิ่งทุกอย่าง สุขที่แท้จริงคือว่าสุขที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ สุขในสิ่งที่คุณอยู่แล้วมีความสุข นั่นคือสุขที่แท้จริงค่ะ บางคนเพิ่นมีเงิน ถามว่าเงินสำคัญไหม สำคัญ สำคัญในชีวิตด้วย เพราะว่าเงินจะเป็นตัวแรกที่สำคัญเลยล่ะค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่มีเงิน ต่อให้ฮักกันปานใด ครอบครัวก็มีทะเลาะทะเบาะแว้ง เพราะฉะนั้น แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาจะฮู้วิธีเฮ็ดให้มีความสุขได้ส่ำใดนะ เว้าฮอดไสเนาะ เดี๋ยวก่อน ลืม ถามเจนนี่ เจนมีความสุข มีความสุข สุขแค่นี้พอ ถ้าเฮาบ่ฮู้จักพอ เฮาก็จะบ่ฮู้จักสุข พี่น้องคะ เอาคิดง่ายๆ ก็แล้วกัน ผู้เพิ่นมีเงินหลายๆ มีธุรกิจหลายๆ เพิ่นมีความสุขที่แท้จริงบ่ ผู้ลางคนมี แต่ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มี เพราะว่าเพิ่นเครียดหลายอย่าง ก็บ่เห็นข่าวบ่ว่านักธุรกิจพันล้านฆ่าตัวตาย เป็นพันล้านเขาเจ้ายังฆ่าตัวตาย เพราะหยัง เพราะเพิ่นบ่มีความสุขในใจ ถ้าฮู้จักพอ ฮู้จักหยุด เฮาจะมีความสุขอะพี่น้องคะ อันนี้บ่ได้แนะนำให้คนขี้คร้านเฮ็ดงานนะคะ หมายถึงผู้จะเฮ็ดก็เฮ็ด เพราะว่าเพิ่นมีกำลังที่จะเฮ็ดน่ะนะคะ 70 ต้องฝ่าฟันน่ะ คือว่าล่ะ 70% เฮาต้องฝ่าฟันเอง 30% ฟ้าลิขิตให้มา เว้าวนไปวนมาพอแล้วล่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อ จะซังเจนนี่ เจนนี่บ่อยากพี่น้องซัง ถามว่าอยากรวยไหม อยากรวยทุกคนค่ะ ทุกคนเกิดมาอยากรวยหมด แต่มันในเมื่อมันยากอะนะคะ มันรวยบ่ได้ก็ขอให้มีความสุขซะก่อนตายในชีวิต เกิดมาชาติเดียว ถ้าเฮาหมกมุ่นแต่เรื่องที่นู่นนี่หลาย ตายถิ่มซื่อๆ พี่น้องค่ะ หมกมุ่นในเรื่องความรวยหลาย มันจะตายถิ่มซื่อๆ นะคะ มันจะบ่ฮู้จักความสุข <laughs> เศร้าแล้ว เศร้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษค่ะ ขออภัย นี่เห็นบ่นี่ รวย ใครๆ ก็อยากรวย หวาน มาแล้วพี่น้อง เกิดเป็นกะเทยต้องมีใจอดทน กี่ครั้งกี่หนทนเก็บเอาไว้ จะคอยทำร้ายใจกันอีกนานถึงไหน หรือกะเทยเสียใจไม่เป็น เห็นบ่พี่น้อง ลองม่วนๆ ซื่อๆ นะคะ อ่ะ โบกสุดท้าย อำลา จำใจจำห่าง โอ้ จำลา <laughs> โอ้ บ่แม่น ร้องผิด จำใจจำจาก โอ้ จำลา ไกลห่างสถานศึกษา หม่นเศร้า <laughs> ตั้งแต่อยู่ ป.6 เลยเนี่ย อยู่ ป.6 นะอาจารย์ก่อน ขออนุญาตชัดๆ จบนะคะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะ ในเวลาเจนนี่จะไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกกำลังใจและทุกซับสไครบ์นะคะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิง ทั้งที่หลงเข้ามาเบิงนะคะ ขอบคุณไว้ตรงนี้นะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ Love you all.